วันนี้นะคะทหารไทยสวนกลับระดมยิงจรวดหลายลำกล้องรุ่น SR 4122 MM ไปยังตำแหน่งที่ทหารกัมพูชาไปที่ตำแหน่งทหารกัมพูชาอย่างหนักหน่วงแล้วนะคะ ขณะนี้หน่วยยิงได้ถอนกำลังออกจากจุดยิงเป็นที่เรียบร้อยยิงเสร็จแล้วก็ติดแฮชแท็กยิงเสร็จแล้วเพ่นเลย
อ่ามันจะได้จับไม่ได้ไงอ่า
ขออนุญาตไม่บอกพิกัดนะทาง Military Army Military Force นี่ยิงนี่เรายิงไปยังที่ทหารกัมพูชายิงเสร็จแล้วเพ่นเลย
อ่า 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 เพราะถ้าไม่เพ่นปุ๊บเนี่ยมันก็จะจับพิกัดเราได้มันก็จะยิงจรวดมาที่เราอยู่อ่า
ใช่ มาที่เรามันจะยิงสวนกลับมาที่เรานะจ๊ะ ไปที่เบรก11นะกองทัพภาคที่2นำนักข่าวต่างประเทศลงพื้นที่เทศบาลตำบลจันทเพชรที่บุรีรัมย์เพื่อไปดูพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายจาก BM21 นะจ๊ะพันเอกสมเด็จพวงพกาหัวหน้าสำนักงานประสานงานชายแดนไทยประเทศเพื่อนบ้านศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่2พร้อมด้วยพันเอกภาสกรปลอดในเมืองรองผู้บังคับการกรมพัฒนาที่2ก็อำนวยความสะดวกให้กับสำนักข่าวอัลจาซีราแล้วก็ China Media Group ในการลงพื้นที่ตรวจสอบสถานการณ์นะคะอัลจาซีราจะได้ตาสว่างขึ้นมาบ้างนะไม่ได้ฟังแต่เพียงฝ่ายเดียวนะจ๊ะ เพราะว่าอัลจาซีราเนี่ยบอกว่าอัลจาซีรากับสำนักข่าวต่างประเทศเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันมันลอกกันหมดนะจ๊ะมันเหมือนกับมีคนเนี่ยให้ข้อมูลมันหมดเลยมันพูดเหมือนกันหมดเลยว่า
อืม เดี๋ยวนะ อืม
ขณะที่เกิดเหตุการณ์ไทยชายแดนกัมพูชาเนี่ยก็เป็นเพราะว่าอนุทินเนี่ยเสียหายจาก พลาดพลั้งจากเรื่องน้ำท่วมก็เลยต้องการเอาคะแนนคืนด้วยการสร้าง
น้ำ อืมน้ำท่วม อืม
ชาตินิยมขึ้นมา
อืม
จากสถานการณ์ชายแดนไทยเขมรโทษอีเวน
คือไ
อีฝรั่งไอ้ดองไอ้ฝรั่งดองไอ้บวยเข็ม
อชุดคิดพวกเนี้ย จะบอกได้ว่าฝรั่งมันเอามาจากไหนมันเอามาจากอีพวกส้มนี่แหละ นะที่ไปออกทีวีไปอะไรนักวิชาการต่างๆเนี่ย
เดี๋ยวนี้ น้องหยาบคายเหมือนพี่เลยนะเรียกอีพวกส้ม
นะก็ อยู่ด้วยกันนานซึมซับออสโมซิส
<laughs> ลูกผู้ดีมีสกุล <laughs> อะละอ่ะอีพวกส้ม
คือมันแค้นเออ
อ่ะอีพวกส้มว่าไง
ก็เหมือนที่ นมน้อยอ่ะ
โอ้น้องไม่กล้าพูด
นมน้อยไปออกทีวีก็วิเคราะห์แบบนี้มันมาเป็นชุดความคิดเดียวกัน
น้องไม่กล้าพูดกับมันนมน้อย
ยังไม่ชิน <laughs> ยังไม่คุ้น
น้องพูดไปเลยนมน้อย
เออ ไอ้นมน้อยเอ
ไอ้นมน้อยอ่ะว่าไง
อ
เอาว่ามา
ก็ไปบอกว่าเนี่ยเป็นเพราะว่าอนุทินเนี่ยนะพลาดพลั้งจากน้ำท่วมหาดใหญ่คะแนนตกเรตติ้งตกเลยต้องปลุกกระแสชาตินิยมด้วยการทำสงคราม
แล้วไอ้ชุดความคิดนี้ก็ไปทุกสำนักข่าวต่างประเทศเลยที่มันเนี่ยต้องการจะโจมตีประเทศไทยไอ้สำนักข่าวพวกนี้ก็ไว้ใจไม่ได้ส่วนใหญ่มันอยู่ตกตึกมณียา
อ่า
FCCT
อืม
มันก็อยู่ในภายใต้สังกัดของอเมริกาFox News เนี่ยอย่างที่เนี่ย
อ่า
ที่คุณนมน้อยพูดเนี่ย Fox News นะฮะ CNN นะฮะ CNBC เอย Al Jazeera เอยโอ้ยนักเรียนอังกฤษ เกิดมาก็กินอาหารฝรั่งเลยนมเนยเต็มที่เลยโถเราก็บอกว่าชุดความคิดเดียวกันหมด
อืม
แล้วถามว่ามีไอ้บ้าคนไหนวะ มันน้ำท่วมหาดใหญ่เสร็จแล้วเนี่ยกูเอาความเป็นความตายที่ชายแดนเนี่ยมาดึงคะแนนเสียงมึงจะบ้าไง
อ่า ถามว่าใครเป็นคนเริ่ม
เออ
เออ
ใครเป็นคน
เขมรมันเริ่มก่อนนะมันไม่ใช่ว่าเราเริ่มแล้วจะให้เรางอมืองอเท้าเพราะกลัวเดี๋ยวเขาจะหาว่ารัฐบาลเนี่ยคะแนนตกเลยต้องสร้างสงคราม อย่างนั้นเหรอ
สเตอร์
เออมึงอย่าปล่อยให้เขมรมันทำเรื่อยๆทำเรื่อยๆทำเรื่อยๆโดยที่ทหารไทยไม่ได้รับคำสั่งให้ทำอะไรเลยเหรอไม่เหมือนรัฐบาลชุดที่แล้วเขาจะยิงแล้วบอกไม่ต้องยิงละ
อ๋ออย่าให้พูด อย่าให้พูดว่าใครสั่ง ไม่อยากที่จะให้แบบสะเทือนไต